สายมูต้องไม่พลาด เปิด 10 สถานที่สักการะขอพรเรื่องความรัก 1. พระแม่อุมาเทวี วัดแขกสีลม กรุงเทพมหานคร ส่วนเครื่องสักการะสามารถซื้อได้ภายในวัด หรือจะนำของต่างๆ มาถวายเพิ่มได้เช่นกัน ของต้องห้าม เช่นของคาวและเนื้อสัตว์ ห้ามผู้หญิงที่มีประจำเดือนเข้าด้วยเช่นกัน หากสมหวังก็ให้นำดอกไม้ ผลไม้ นม ขนมอินเดียที่ทำจากนมน้ำตาลต่างๆ มาถวาย 2. ท้าวมหาพรหม แยกราชประสงค์ กรุงเทพมหานคร มีความเชื่อว่าควรไปณเวลาช่วง 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า เพราะเชื่อว่าขลังมากที่สุด และเครื่องสักการะควรถวายธูป 39 ดอก เทียน 9 เล่ม ดอกบัว 9 ดอก น้ำ 1 ขวด และไหว้ทั้งหมด 4 ด้าน เนื่องจากพระพรหมมีทั้งหมด 4 หน้า ส่วนของต้องห้าม ห้ามถวายเนื้อสัตว์ทุกชนิด หากสมหวังก็ให้ถวายชุดสักการะบริเวณนั้นมีขายหรือดอกไม้ธูปเทียน 3. พระแม่ลักษมี เกสรพลาซ่า กรุงเทพมหานคร ส่วนเครื่องสักการะควรถวายด้วยธูป 9 ดอก ส่วนดอกไม้ก็ให้ถวายดอกบัวหลวงสีขาว ดอกบัวหลวงสีชมพู ดอกบานไม่รู้โรย สีใดก็ได้ ดอกกุหลาบสีชมพู และหากท่านสมหวังก็ให้ถวายดอกบัวสีชมพู น้ำอ้อย มะพร้าว หรือผลไม้รสอ่อนๆ 4. ศาลพระตรีมูรติลานเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร มีความเชื่อว่าควรไปณช่วงเวลาวันพฤหัสเวลา 9 โมงครึ่งและ 3 ทุ่มครึ่ง ส่วนเครื่องสักการะให้เน้นสีแดง ธูปสีแดง เทียนคู่สีแดง กุหลาบแดง 9 ดอก หากสมหวังแล้วให้ถวายมะพร้าว น้ำอ้อย นมสด หรือของหวานอื่นๆ 5. ศาลย่านาควัดมหาบุตร กรุงเทพมหานคร เครื่องสักการะควรถวายด้วยธูป 2 ดอก ดอกไม้หรือพวงมาลัย ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอก ชุดไทยสำหรับแม่นาค ชุดเด็กและของเล่นเด็กสำหรับลูกแม่นาค รูปวาดแม่นาคตามศรัทธา หากสมหวังแล้วก็ให้ถวายด้วยดอกไม้ พวงมาลัย ชุดไทย หรือชุดเด็กเล็ก 6. พระนอน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือวันอังคาร ส่วนเครื่องสักการะควรถวายด้วยขนมจีบ 3 จีบกับน้ำยาปลา ธูป 8 ดอก เทียนสีผึ้ง 8 เล่ม ดอกบัว 8 ดอก และเงินอีก 8 บาท และหากไหว้เสร็จแล้วต้องรอจนกว่าธูปจะหมด หากสมหวังก็ให้ถวายดอกไม้ธูปเทียนหรือแล้วแต่ศรัทธา 7. พระกฤษณะวัดเทพมณเฑียร กรุงเทพมหานคร เครื่องสักการะผลไม้ให้เลือกเป็นสาลี่และส้ม ห้ามนำเนื้อสัตว์หรือของคาวมาถวาย ส่วนดอกไม้ให้เลือกใช้ดอกมะลิ ดอกดาวเรือง หรือดอกกุหลาบ หากสมหวังแล้วก็ให้ถวายดอกไม้ พวงมาลัย ขนม ถวายเงินบำรุง 8. ศาลเจ้าแม่เขาสามมุข จังหวัดชลบุรี แนะนำให้ไปกราบไหว้ในช่วงเวลากลางวันถึง 6 โมงเย็น ส่วนวิธีการขอพรให้เขียนชื่อตัวเองกับคนรักไว้บนว่าวแล้วนำไปแขวนไว้บริเวณศาลเจ้าแม่เขาสามมุข 9 หลวงพ่อนาควัดมัชฌิมาวัดจังหวัดอุดรธานี เครื่องสักการะควรถวายเป็นคู่ และตักน้ำมนต์ในโอ่งด้านข้างหลวงพ่อนาคมาพรมใส่คนที่เรารัก เพื่อขอพรให้สมหวังตามที่ขอไว้ 10 ถ้ำพระยานคร อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เชื่อกันว่าคู่รักที่ได้มาลอดซุ้มแห่งความรักนี้จะรักกันนิรันดร์ ส่วนคนโสดหากมาลอดซุ้มให้อธิษฐานขอพรแล้วจะสมหวังเช่นกัน